เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปที่บ้านให้ดู
ได้ถ่ายนี้
หลังนี้หลังนี้หรือหลังนี้
ถ่ายหลังนี้ก็ได้ครับ
ปกติอ๋อปกติอยู่หลังนี้ใช่ไหม
ครับ หมวกแถมฟรีครับ
หมวกกันน็อก
อืม อืม
หมวกกันน็อก มีใบซื้อขาย
อืม
ครับแล้วก็มีสมุดคู่มือสมุดรับประกัน
ครับ
นะครับ นะครับต้องสั่งที่เราเท่านั้นจะทำเพิ่มนะครับเพราะว่ากุญแจเขาฝังชิปไว้
อืม ครับ
ต้องมีการใส่รหัสด้วยนะครับถ้าหายดอกใดดอกหนึ่งก็สั่งเพิ่มได้นะครับเราต้องเอารถไปด้วยนะ
ครับ ได้ครับ
นะหลักๆก็นะครับพวกปุ่มก็พวกแต่ไฟลงไฟเลี้ยวนะครับไฟฉุกเฉิน start off run นะครับนี่หน้าจอมันก็จะมีปรับพวกความสว่างพวก shift light นะครับ
อืม ครับ
อย่างเช่นเปิดสวิตช์มาปุ๊บทุกอย่างจะต้องติดนะครับนะ เอ บี เอส นะครับการน้ำมันเครื่อง เกียร์ว่างนะครับพอสตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์ทุกอย่างต้องดับหมดต้องไม่มีอะไรค้างนะครับถ้ามีอะไรขึ้นค้างอย่างใดอย่างหนึ่งแสดงว่าอย่างนั้นมีปัญหานะครับให้เข้าสู่ทันทีนะครับ หน้าจอก็จะมีวัดรอบมีเกียร์ความเร็วนะครับกิโล อ่ะกิโลดูตรงนี้ นะครับ
ครับผม
เช็คระยะเช็คน้ำมันเครื่องทุกอย่าง หนึ่งพัน กิโลแรกให้เข้าศูนย์ นะครับหลังจาก
ได้ครับ
หนึ่งพัน ไปแล้วก็นับทีละ หกพัน หกพัน หมื่นสอง หมื่นแปด สองหมื่นสี่ ไล่ไปครั้งละ หกพัน ให้เข้าศูนย์นะครับเช็คระยะเขาจะมีออกว่าต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไหมเปลี่ยนกรองไหมอะไรครับมีบอกนะครับ
อืม
เวลาตอนนี้ เอ่อบ่ายสองยี่สิบสี่นะครับการตั้งหน้าจอนะครับกดสองนี้พร้อมกัน อ่ะปรากฏแล้วปุ๊บตัวซ้ายคือตัวเลือกนะครับตัวขวาคือตัวตกลงนะครับเลือกไปยี่สิบสี่ชั่วโมงตกลงนะครับตั้งเวลา บ่ายสองยี่สิบสี่ อ่ะพอตั้งเวลาเสร็จแล้วปุ๊บที่จะเป็นเรื่องความสว่างหน้าจอจะมีอยู่ห้าระดับนี่อยู่ที่ระดับสามนะครับ
อืมครับผม
ซึ่งคือมันจะชัดมากนะครับนี่ระดับสองระดับหนึ่งระดับห้านะครับผมตั้งที่ระดับสามนะครับแค่นี้ นะฮะแล้วก็ทีนี้จะมีเรื่องตัว shift light นะครับ shift light คือตัวนี้ขาวๆที่มันขึ้นเห็นไหมฮะ ตัวนี้มันจะขึ้นมาก็แต่เมื่อเราขี่ไปถึงลากรอบที่กำหนดปุ๊บมันจะขึ้นกระพริบปุ๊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 บเตือนให้เราเข้าเกียร์แค่นั้นแต่เราก็สามารถลากรอบไปได้ต่อ
อืม อืม
ก็เตือนเพื่อเราไม่ใช้รอบสูงเกินไปแค่นั้นเอง นะครับตัวนี้ก็ก็สามารถตั้งได้เดี๋ยวผมตั้งไว้ที่สุดเลยแล้วกัน ให้ตั้งการตั้งให้กดตัวซ้ายตัวนี้แช่นะครับสิบแช่ แล้วก็เปิดสวิตช์ นะครับมีตั้งอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ น่าจะสุดละสุดแล้วครับ
มันเพิ่มได้ทีละสองร้อยห้าสิบใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับตัวที่สองร้อยสิบ
อืม
อ่าตัวนี้มันจริงรอบเครื่องมันอยู่ที่อ่าหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าร้อยประมาณนั้นแต่การที่มันจะเตือนขึ้นมันจะเตือนอยู่ที่
อืม
แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มันจะเริ่มเตือนละ
อืม
พอลากมาถึงนี่ปุ๊บมันจะกระพริบทันทีแล้วเราก็สามารถลากต่อไปได้ มันจะดับก็ต่อเมื่อเราเข้าเกียร์นะครับ โอเค ความสว่างของ shift light ตัวนี้เดี๋ยวผมตั้งไว้ที่ต่ำสุดเลยเพราะบางทีมันสว่างมาก โอเค ก็ประมาณนี้แล้วก็ เติมน้ำมันเติมเป็นแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งหรือเก้าห้านะครับผมเติมแก๊สโซฮอล์เก้าห้ามาให้นะครับ แล้วก็ การเติมลมดูตรงนี้นะครับ
ครับผม
สามหกสี่สองหน้าสามหกหลังสี่สองเติมกดปั๊มปตทได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ มีอะไรสงสัยก็เดี๋ยวทักไลน์ถามผู้จัดการได้มีไลน์อยู่ใช่ไหมครับมีเพจอยู่
ใช่ครับมีอะไรอยู่ครับ
ผมทักไลน์เลย สงสัยตรงไหนอะไรเพิ่มเติม